แม่นี่จี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาลาปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกกระมือ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอือ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไขว้เปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อม
Happy.
นอนนอนลูกนอนนอนเอเอเอ เอเอเอ มือไกวเปล แม่นี่จี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เอาเอานมอีกไหมเอานมอีกไหมไม่เอานะพอแล้วเนาะไปไปพอแล้ว ควายมาแล้วพี่ควายมาแล้วเดี๋ยวเนี่ยตาน้อยจะมา อย่านะตาน้อยมานะตาน้อยมาลูกเอ้ยตาน้อยนะ มานะลูกนะ ตาน้อยมานะ ตาน้อยมาแล้วนะ ตาน้อยเอ้ย อย่ามานะ ตาน้อยเอ้ยหลาจะนอนนะเด้อ พี่พลอยหลับแล้ว พี่พลอยหลับแล้วนะ พี่พลอยหลับแล้วไปลงมาทางหลับยาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เพชรจะหลับแล้วนะพ่อนะ น้องเพชรจะหลับแล้วเนอะ มาลูกมา ให้ตาน้อยมานะตาน้อยมานะลูกนะ